สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กกี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่น tivoli นะคะ อันนี้นะคะ tivoli pm ไซส์ PM ก็จะเป็นไซส์ขนาดกลางๆเอ่อ ไม่ใหญ่มากจนเกินไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะขอเอามาเทียบกับกระเป๋า อันนี้นะคะ อันนี้คือ Speedy สามสิบ ขนาดนะคะ
สปีตี้ <laughs> สปีตี้
Speedy สามสิบ นะคะ
ไซส์อะไรคะ
อันนี้ไซส์ สามสิบ ขอโทษค่ะ Speedy ไซส์สามสิบ
โอเค
อันนี้ tivoli pm จะสังเกตว่าอันนี้ก็จะ เล็กกว่าหน่อยนึงนะคะ ความจุก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ถ้าเรามาเทียบกับใบนี้ Alma PM เอ้ย no Alma บี บี นะคะ Alma บี บี ก็จะเล็กกว่านิดนึง อ่ะ อันนี้ให้ดูไซส์ก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็จะอยู่กลางๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ tivoli ก่อนนะคะ เอาสายขวานี้ออกไปก่อน tivoli นะคะ ใบนี้ก็เป็นปี สองพันสิบสาม ราคาตอนนั้นก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ตรงนี้นะคะ วิธีการดูอ่ะเดี๋ยวเราจะดูด้วยว่ามีรายละเอียดยังไงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าหนังหนังนะคะ อยู่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีโลโก้หลุยส์วิตตองอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านในดูด้านใน ด้านในเนี่ยถ้าปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็จะมีช่องอยู่ สอง ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็น shoulder อ่าเป็น shoulder bag ค่ะ ก็จะสามารถใส่ที่ shoulder นี้ได้แต่มันจะค่อนข้างฟิต นะคะ
มีสายสะพายไหมคะรุ่นนี้
รุ่นนี้ไม่มีสายสะพายนะคะ ก็รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับถือแบบนี้ หรือว่าถือถืออย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าถือแบบ shoulder เนี่ยมันก็จะแบบฟิตเกินไปหน่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ กระเป๋าตัวนี้นะคะ จะมี feet หรือว่าจะมีเท้า ก็จะดีหน่อยทำให้กระเป๋าของเราเนี่ยไม่ครูดกับพื้น แต่ว่ามันก็จะมีด้านข้างที่ครูดกับพื้นบ้างนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะมีเหมือนพวงกุญแจ ซึ่ง เดี๋ยวจะขอพูดนิดนึงว่าของแท้กับของปลอมเนี่ยดูได้ยังไง ตรงนี้นะคะจากจากที่ดูรีวิวมาหลาย ๆ รีวิวเนี่ย ตรงนี้ถ้าของแท้เนี่ยห่วงอันอันแรกตรงนี้นะคะ มันจะค่อนข้างบาง แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยห่วงตรงนี้จะค่อนข้างหนา อาจจะมีความหนาใกล้เคียงกับห่วงอันที่สอง แต่ถ้าเราเจอห่วงบางๆเนี่ยก็แปลว่าของแท้นะคะ
โอเค อันนี้คนปลอมรู้แล้ว
แล้วก็ด้านในด้วยนะคะ ลักษณะ front ก็จะเป็นเป็นแบบนี้ ส่วนของปลอมของปลอมเนี่ยรู้สึกมันจะไม่ค่อยอยู่กึ่งกลางเท่าไหร่ที่ไปเปิดรีวิว
อ๋อ
แล้วก็ลักษณะ ตรงนี้นะคะ ดอกเนี่ย มันก็จะต้องเหมือนเขาเรียกอะไรสมมาตรกันตรงนี้ระหว่างนี้ก็ไปไปดูเอานะคะ
อืม
ถ้าอยากดูของแท้ของปลอม
โอ้ย
คือทุกอย่างมันจะต้องแบบอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็การการตัดเย็บฝีเข็ม ฝีเข็มก็ก็ต้องนับนับจำไม่ได้ว่านับเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเป็นประมาณนี้เลย ส่วนตัวฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เนี่ย จะต้องเป็นแบบเป็นทองเงาเงาจะไม่เหมือนกับตัว จะไม่เหมือนกับ ขอโทษนะคะเสียงดังเล่นเกมมาอยู่ ตัวเนี่ยจะจะไม่เหมือนกับรุ่น Speedy ที่มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรทองเหลือง อันนี้ต้องแบบเงาวิ้งวิ้งเงามากๆนะคะ
อืมเงาจริงแหละ
ค่ะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวดู what can fit in my bag ก็คืออะไรอะไรที่มันจะแบบ จุในกระเป๋าได้บ้าง ก็คือ long wallet เนี่ยใส่ได้นะคะ แล้วก็อย่างตุ๊กก็ใส่พวกกุญแจสำรองกุญแจบ้านสำรองไว้ในนี้ก็ยังได้ ในก็ในนี้ก็จะเหลือที่เยอะเลยค่ะ ก็คือ
เออ
it can fit a ton แบบใส่ของได้เยอะมากนะคะ
จุมาก
จุมากคันนี้ก็ถ้าใครมีขวดนมลูกเนี่ย
<laughs>
ด็อกเตอร์บราวน์แปดออนเนี่ยใส่ได้นะคะ แต่ว่าใส่แนวนอน
อ่าใหญ่ถือว่าจุ
ใส่ได้สำหรับคนคนมีลูกนะคะ
จุอยู่
ใส่ได้หรือว่าตุ๊กก็ชอบสะพายแบบนี้แบบเปิดหัวโด่งมา
<laughs> ให้รู้ว่ามีลูก
มีลูกเดี๋ยวนมหกกลายเป็นกระเป๋าคุณแม่ไปแล้ว ค่ะแล้วก็มีอะไรที่ต้องสังเกตอีกเลย ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีโลโก้หลุยไม่มีโลโก้หลุยส์วิตตองนะคะมีเฉพาะด้านหน้าเท่านั้น
อ้าวเหรอ อ๋อคือ ด้านหน้าเออนี่เพิ่งรู้
นะคะ ด้านหน้าเท่านั้นก็เวลาสะพายก็
มี
ด้านใช้ด้านนี้นะคะ
อ๋อต้องโชว์ด้านหน้า
นี่ส่วนเรื่องซิปเนี่ยรุ่นนี้ก็ รุ่นนี้เนี่ยข้อดีเนี่ยปากกระเป๋าจะกว้างมาก จะไม่เหมือน Speedy นะคะ
เออ
Can someone open the door? Thank you. โอเค so อันนี้ Speedy เนี่ยปากกระเป๋ามันจะแคบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
แต่ถ้าเป็นรุ่น Tivoli เนี่ยปากกระเป๋าจะกว้างมากก็คือใส่ของได้ง่ายนะคะ แต่ข้อเสียของรุ่นนี้เนี่ยเลยคือซิปมันจะฝืดมาก นะคะปิดยากมาก ดูนะคะ
จริงๆเหมือนแอลมานะซิปฝืด
อ่าจะซิปฝืดเหมือนเอามา
ฝืดนะ
เอามาก็ฝืดนะคะประมาณประมาณกันแต่อันนี้ฝืดมากกว่าอีก
ฝืดเนาะ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเทียบถ้าเทียบอะ Tivoli กับ Speedy Speedy เนี่ยจะ lightweight มีน้ำหนักเบากว่า แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่มันมีหนังเยอะมี lining liner lining เยอะนะคะ มันก็จะทำให้กระเป๋ามีน้ำหนักมากขึ้น ก็ใบเท่านี้แต่ว่าถ้าเทียบกันสองใบเนี้ยคืออันเนี้ยเบามาก แต่นี่คือค่อนข้างหนัก ถ้าใครไม่ชอบถือกระเป๋าหนักก็ คิดว่า Speedy อาจจะเป็นทางเลือก แต่ Speedy เนี่ยมันมันจะเป็นกระเป๋าที่ไม่ไม่มี shape ไม่มี structure นะคะ ถ้า Tivoli มันจะมี structure กว่ามันจะไม่ย้วยไปไหนเลย ค่ะก็จะมีแบบ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาลองดู ว่ามันดูยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะคะเนี่ยอันนี้เราก็ใส่ปลอมๆได้นี่ก็ซื้อมาจาก eBay นะคะ คู่ละประมาณห้าเหรียญ แขวนก็
เพิ่มความเก๋ไก๋
จะดูดีนิดนึงอ่ะ ถ้าตุ๊กเนี่ยตุ๊กก็จะชอบถือแบบนี้
คุณนายค่ะถือแบบคุณนาย
ถือแบบคุณนายค่ะแต่ว่าเดินไปเดินมาถ้าช้อปปิ้งนานๆแขนจะเป็นตะคริวนะคะต้องเมื่อยมาก
โอเค
ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ โลโก้ก็จะต้องเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็พวก เอ่อ โลเอ ตัวโลโก้หลุยส์วิตตองเนี่ยจะต้องเหมือนสมมาตรตามนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ฝีเข็มเวลาดูของจริงฝีเข็มเนี่ยจะต้องละเอียด แล้วมันจะต้องเฉียงเฉียงถ้าเป็นของของแท้เนี่ย ฝีเข็มมันจะเฉียงเฉียงนะคะมันจะไม่แบบตรงเป็นแนวระนาบ
อืม เสียงเด็กเริ่มมาเลย
นะคะ มีอะไรอีกเอ่ย ก็ อืม ค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเคก็จบแล้วนะคะมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแขกรับเชิญค่ะ
ค่ะ